สิงห์ปราบพยศทลายบ่อนในตำนานนวยดอนเมืองจับ 176 นักพนันเงินหมุนเวียนนับร้อยล้านบาทต่อเดือน นายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยและชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองเปิดปฏิบัติการสิงห์ปราบพยศทลายบ่อนการพนันชื่อดังนวยดอนเมืองภายในสนามฟุตซอลเก่าย่านสงประภาดอนเมืองกรุงเทพมหานครเจ้าหน้าที่ได้ใช้เครื่องตัดเหล็กเพื่อเปิดทางพบพื้นที่ถูกดัดแปลงเป็นห้องพนันครบวงจร 5 ห้อง และห้อง VIP 1 ห้องมีนักพนัน 176 คน ของกลางเงินสดกว่า 1 ล้านบาท สมุดบัญชี 17 เล่ม สลิปโอนเงินเกือบ 4 ล้านบาท อุปกรณ์พนันและชิปจำนวนมาก รวมถึงร้านอาหารบริการภายในบ่อนดังกล่าวบ่อนแห่งนี้มีเงินหมุนเวียน
นายภูมิธรรมเผยว่า
5-10 ล้านบาทต่อวัน หรือ 300-400 ล้านบาทต่อเดือน โดยเฉพาะห้อง VIP หมุนเวียนสูงถึง 3-4 ล้านบาทต่อชั่วโมง อยู่ระหว่างสอบสวนเส้นทางการเงิน และพิจารณาดำเนินคดี ศาลพิพากษาจำคุกลับหลังแล้ว 9 คดีรวมกว่า 13 ปี ยังมีคดีอุทธรณ์และหมายจับอีกหลายคดี ปัจจุบันหลบหนีอยู่ทางภาคเหนือและประเทศเพื่อนบ้านบ่อนนวยดอนเมืองถูกจับกุมมาแล้วกว่า 20 ครั้งในรอบ 5 ปี แต่ยังมีการเปิดซ้ำซากจนถูกเรียกว่าบ่อนในตำนาน
พี่ทำกองไว้แบบนี้มันจะได้กันแล้ว วางไว้หมดเลย พี่หมดเลยครับ วางไว้หมดเลยแยกกันไว้ครับ ข้างในครับ
มา พัวพันเลยครับการพนัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมาย